สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า คำทำนายนี้ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีมังกร ชาวราศีมังกรค่ะ ธาตุดิน พระเสาร์เลขเจ็ดเป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ ดวงชะตาโดยรวม ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน การเงิน การงาน โชคลาภ สุขภาพ ความรักของท่านเป็นยังไงบ้าง เรื่องการงานค่ะ The Lover ค่ะ ผู้ที่ธุรกิจส่วนตัวนะคะจะเป็นจะมีคู่ค้าคู่ร่วมลงทุนนะคะ มาร่วมลงทุนกับคุณนะ ซึ่งการอย่างที่บอกว่ากิจการของคุณนะคะ นะคะ เป็นที่เหมือนกับต้องตาต้องใจพอเขาพิจารณาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะมาร่วมลงทุนกับคุณ เพราะฉะนั้นพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ส่วนคนที่กำลังมองหางานค่ะ มีเกณฑ์ได้งานนะคะ จากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง การเงิน การเงินของชาวราศีมังกรค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง The Magician ว้าวว้าวว้าว แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ การงานของคุณนะของคุณนะคะ มีหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ อาชีพเสริม รายได้พิเศษนะคะ หรือว่าเอ่อคุณร่วมร่วมเอ่อเหมือนร่วมการค้าร่วมลงทุนนะคะ จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ธุรกิจการค้าของคุณตัวคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ก้าวหน้าเจริญเติบโตค่ะ สามารถขยายสาขานะคะ ได้หลายสาขาเลยนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจการค้าของตัวคุณเองนะ แล้วก็มีเกณฑ์ค่ะ ได้โชคลาภได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ The Emperor ค่ะ ช่วงนี้ไม่ควรทำอะไรนานๆนะคะ นั่งนานนะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานเอ่ออย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ รีแลกซ์บ้างนะคะ จะไม่ควรทำอะไรนานๆนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนนี้ค่ะ The Sun ค่ะ ความรักนะคะ คนที่มีคู่มีเกณฑ์ได้บุตรธิดาค่ะ แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ จะมีคนอายุน้อยกว่านะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามนะ เพราะฉะนั้นก็คือมีเกณฑ์เข้ามาค่ะนะคะ happy happy เลย การงานการเงินสุขภาพ ความรักโอเคและ มาดูดวงชะตาโดยรวมค่ะ ว่าเดือนนี้นะคะ อะไรโดดเด่นเกี่ยวกับตัวท่านเองบ้างนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เรื่องความรักนะคะ การงานโดดเด่นจะมีคนเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่ามาเอ่อร่วมลูกค้าร่วมลงทุนของคุณนะคะ จะมีการแล้วก็มีการเหมือนว่าติดต่อสื่อสารนะกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่มาคู่ค้าคู่ลงทุนของคุณนะคะ จะมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้าคุณกำลังไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เป็นพิเศษนะ เดือนนี้นะจ๊ะ ขึ้นมาค่ะ The World ค่ะ ช่วงนี้คิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่คุณคิดหวังรอรอคอยอยู่นะคะ กำลังจะสำเร็จค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแฮปปี้ค่ะ สุขภาพนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ควรทำอะไรนานๆนะ The World คือองค์รวมของตัวคุณเองด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็คือคิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อะไรอะไรทำช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่แฮปปี้นะคะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีมังกรค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง การทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ